ตื่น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  ตื่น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  ตื่น ตื่น
เรามาตื่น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  ก็กันเป็นขบวนปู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 น เล่นด้วยกันเต้นด้วยกันร้องด้วยกันวาดด้วยกันสนุกด้วยกัน Fun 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 ขบวนการ Fun น้ำนม
สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน
เช้าๆอย่างนี้ใครตื่นเองยกมือขึ้น
โอ้โห เก่งสมกับเป็นขบวนการ Fun น้ำนมเลย
อย่างนี้ต้องให้รางวัลทุกคนลุกขึ้นยืน
แล้วมาเต้นด้วยกันเลย
เด็กไทยรักพยัญชนะไทย 44 ตัวให้เราจำได้ขึ้นใจ กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายใหญ่ใหญ่สบายจำง่ายจัง คอคนคอละคังงองูจอจานจะลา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  สนุกจังสนุกจริงชอชิงชอช้างซอโซชอกระเชอเอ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 อฮ่าฮ่าฮ่าคำกลิ้ง ยอหญิงดอชดาตอปตักทอทานสนุกสนานเฮฮาภาษาไทย ทอมนโททอผู้เฒ่านอเนนดอเด็กต่อเต่าทอทุนทอทหารเด็กไทยชอบอ่านชอบอ่านพยัญชนะไทย ทอทงนอหนูบอใบไม้ปอปลาลันลันลันลาบินไปมากับพอพึ่งพอฟ้าพอพานฟอฟันพอสำเภา เอ้าพวกเราร้องเสียงดังดังโมมายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนซอสลาซอฤษีซอเสือ อีกสี่ตัวที่เหลือคือหอหีบลอจุลา ออ่างฮอนกฮูกฮูฮูเด็กไทยรักพยัญชนะไทย 44 ตัวไงเราจำได้ขึ้นใจ กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังงองูจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชอยอหญิงดอชดาตอปะตักทอฐานทอมนโททอพุทเท่าน อเนนดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอทงนอหนูบอใบไม้ปอปลาพอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภามอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนสอสลาสอฤษีสอเสือหอหีบลอจุฬาออ่างฮอนกฮูก ยูฮู44 ตัวยูฮู ฉันรักจังเลย
มาด้วยกันมาสนุกด้วยกันมาร้องเพลง
มามามากับพยัญชนะ
ประจำวัน พยัญชนะภาษาไทย
วันนี้คือใคร เขาคือตัว
ชอ
ชอ แปลงร่างเป็นหนูเล่นไฟฉาย
เล่นไฟฉายท่าทางจะสนุกเลยคุณหนู แต่ว่าตอนนี้ไปดูรายการดีๆก่อน แล้วกลับมาพบกันค่ะ
ชอฉีด ฉันชอบชอฉีด แต่ฉันไม่ชอบฉีดเพราะฉันกลัวเข็มฉีดยา ยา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  ถ้าเธอ แพ้ชอชะกัน หนีไม่พ้นแล้วฉัน ต้องโดนชอฉีดยา โอ้ย
มาพวกเรามาดูการแข่งขัน วิ่งแข่งสถานโลกันของคุณเต่ากับกระต่ายว่องไว
ครั้งนี้เราไม่ชะล่าใจ กระต่ายวิ่งไวต้องชนะแน่นอน เรื่องเล่าของเมื่อก่อนเราแค่ไม่นอนก็ผ่านสบาย
สู้ๆนะพี่ว่องไว สู้ๆนะคุณเต่า
เย้
Ready
เย้ ในที่สุดประวัติศาสตร์ก็ไม่ซ้ำรอย ตอนนี้เราก็แค่คอยให้คุณเต่าคลานมา ฮ่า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  ว่าคุณเต่า ไม่มาถึงสักทีจะให้รอไปถึงไหนแล้วเนี่ย กระต่ายเบื่อที่สุดเลย แต่พอได้นั่งคิดการแข่งขันครั้งนี้ไม่ค่อยยุติธรรมกระต่ายกับเต่าจะแข่งได้อย่างไรกันถูกสร้างมาให้ต่างกันโดยสิ้นเชิงไม่น่าภูมิใจเลยเรา เฮ้ย
อ้าวทำไมผู้ชนะนั่งจ่องอย่างนี้
ก็ถึงเราจะชนะก็ไม่ชนะอย่างภูมิใจ เราต่างรู้ว่าเต่าเชื่องช้ากว่าใครแข่งความเร็วที่ไหนก็เสียเปรียบเรื่อยมา
แต่คราวนั้นกระต่ายก็แพ้นี่นาพี่เต่าชนะได้ไม่มีข้อกังขาถึงจะมีชื่อว่าช้าแต่ก็พลิกคดี
ใช่ ดังนั้นพอมาคราวนี้กระต่ายเลยต้องไม่ประมาทคิดเพียงว่าจะไม่พลาดไม่ประมาทตั้งใจวิ่งหน้าตั้ง พอเสียงเริ่มต้นดังวิ่งไม่ดูหน้าดูหลังเข้าเส้นชัย
ก็ชนะอย่างโปร่งใสนี่นา
ชนะก็ชนะจริงแต่ความสนุกอยู่ที่ไหน คุณเต่ายังอยู่ตั้งไกลอย่างนี้มันไม่ยุติธรรม ต้องหาอย่างอื่นมาแข่งขันที่กระต่ายกับเต่ามีความสามารถเท่ากันจะได้สมน้ำสมเนื้อ
เห็นด้วยเพื่อนเดี๋ยวเราช่วยคิด
หนูช่วยด้วยเอาเป็น แข่งกระโดด
กระโดดมันอยู่ในสายเลือดของกระต่ายอยู่แล้วคุณเต่าคงไม่ถนัด ไหนจะต้องแบกกระดองอีกด้วย
งั้น ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำก็อยู่ในสายเลือดเต่ากระต่ายไม่ถนัดทุกวันนี้ยังใส่ห่วงยางอยู่เลย เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี อ๋อหรือว่าจะขี่จักรยานเราต่างเพิ่งเริ่มฝึกเหมือนกันขี่จักรยานนั้นเหมาะเหม็งที่สุดเลย
เยี่ยมพี่ว่องไวฉลาดจัง
ฉลาดคิดยังไม่พอเพื่อนของเรานั้นยังเฉลียวใจคิดสิ่งดีๆคิดให้เพื่อนนี้ได้รับความเท่าเทียม
ก็เราคิดว่าชนะอย่างนี้มันไม่น่าภูมิใจจะแข่งไปทำไมให้ต้องผิดใจกันเราอยากให้ทุกคนสนุกสุขสันต์คิดว่าเล่นด้วยกันดีกว่าแข่งขันตั้งเยอะ
เห็นด้วย
งั้นเรามารอคุณเต่าด้วยกัน เราว่าเราชักเฉลียวใจคุณเต่ามาช้าเกินไปเราไปตามหากัน อาจจะหลงทางไปเจอทางตันแย่เลยเพื่อนฉันเป็นห่วงจังเลย ไปตามหากันดีกว่า
ได้เลย คุณเต่า คุณเต่าอยู่ที่ไหน คุณเต่า คุณเต่า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องลักกี้ค่ะ เฉลียวคือฉลาดค่ะ ฟังคุณครูค่ะ ไม่เล่นค่ะ
สวัสดีครับ ผมเบบครับ เฉลียวก็คือคล้ายๆฉลาดแต่มันมากกว่าฉลาด เฉลียวก็คือ คล้ายๆฉลาดเหมือนกัน แต่คำพูดไม่เหมือนกัน เฉลียวกับฉลาดคล้ายๆกันพอมาเจอกันก็อ่านคำด้วยกันได้เลย เลยกลายเป็นเฉลียวกับฉลาดเลย เฉลียวคือคนไทยครับ สวัสดีค่ะหนูชื่อนางเอเชียค่ะ ต้องไปโรงเรียน ตั้งใจเรียน อ่านหนังสือให้เก่งๆ สวัสดีครับผมชื่อแพนครับมาฉลาดฉลาด ฉลาดก็คือ ผลไม้แตงโมสตรอเบอรี่
ฉุกเฉิน
สวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารัก ว้าว น้องๆส่งยิ้มแฉ่งให้พี่เอมทุกคนเลย งั้นพี่เอมจะส่งยิ้มแฉ่งให้น้องๆรับไปเลยค่ะ วันนี้พี่เอมจะชวนน้องๆมาสร้างยิ้มแฉ่งกันค่ะ ดินสอวิเศษ น้องๆคงจะสงสัยว่าจะสร้างยิ้มแฉ่งทำไม ในเมื่อพวกเราก็ยิ้มเองได้นี่นา เราจะมาสร้างยิ้มแฉ่งเผื่อว่าคนที่รับอยากจะเก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้นานๆค่ะ อุปกรณ์จงมา สิ่งที่เราจะต้องใช้ในวันนี้คือ กระดาษ1แผ่น แล้วก็ สีเมจิกค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้อง พับกระดาษ ครึ่งหนึ่ง แบบนี้นะคะ ก็ ดึงขึ้นมาอย่างนี้ แล้วพับอีกครึ่ง พับเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้ แล้วก็จะมาวาดรูปกันต่อค่ะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการวาดค่ะ ทีนี้ก็จะใช้สีเมจิก วาดให้เป็นหน้าค่ะ ด้วยเส้นโค้ง แบบนี้ เล็กๆเป็นเส้นโค้งเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วคลี่กระดาษออกมาแรนแบบนี้ วาดต่อค่ะหน้าของเราจะยาวๆ ก็พับเก็บมาเหมือนเดิมวาดตายิ้มเป็นเส้นโค้งสองเส้นแล้วก็มีขนตาแล้วก็มีคิ้วด้วย ก็เติมจมูกหน่อยทีนี้เราจะมาวาดปากที่ส่งรอยยิ้มแล้วก็คลี่กระดาษออกมา เราจะมาสร้างรอยยิ้มของเราให้เป็นยิ้มกว้างใหญ่ ดูสิเดี๋ยววาดให้เกินนะคะ นี่ ก็ขีดช่วง ทีนี้ก็มาวาดทรงผม จะวาดเป็นสาวน้อยไว้ผมมานะคะ ใช้ผมสีฟ้าเลยสวยดี น่ารัก จะมัดเปียค่ะ ทีนี้ก็คลี่ออกมาอีกครั้ง แล้วก็มาเติม ผมของเราให้เต็ม ทีนี้เราก็สามารถมอบยิ้มแฉ่งของเราให้กับคนที่เรารักได้แล้วเอาน้องๆเตรียมรับยิ้มแฉ่งของพี่เอมช่วย พี่เอมรอยิ้มแฉ่งของน้องๆอยู่นะคะ
หนูน้อยนักสะกด สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องใจใจค่ะ ชอ เอ ยอ เฉย
เราคือคนดัง เราคือคนดี เราอยู่หลายที่ กับคุณพี่พยัญชนะ สระคือเราสระเอสระเอสระแอะสระแอสระโอสระโอสระอสระอ ลองใช้พวกเราดู เราต้องอยู่กับพยัญชนะสระเอสระเอสระแอะสระแอสระโอสระโอสระอสระอ ลองใช้พวกเราดู
เราต้องอยู่กับพยัญชนะ ชอเจอกับแอะ ก็อ่านว่าแฉะ ชอแอะแฉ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 ะชอเจอกับแอ ก็อ่านว่าแฉ ชอแอแฉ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  สระแอะ สระแอแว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  ยังมีคนดัง ยังมีคนดี พอกันนะวันนี้ อารมณ์ดีแล้วค่อยมาดูตอนต่อไปสวัสดี
ชอ แปลงร่างเป็นเพนกวินแต่งตัวสีฉูดฉาด
ฉูดฉาดแปลว่าอะไร ชอเฉลย ฉูดฉาดแปลว่า สีสันสดใสมากๆ จนบางทีก็มากเกินไปครับ เดี๋ยวสักครู่กลับมาสนุกกับชอกันต่อครับ
ชอฉุด ฉุดฉุด เวลาไม่ตื่นต้องฉุด ไม่ตื่นเดี๋ยวแม่ชุนเชียวลุกเองไม่ต้องฉุด แม่จะได้ไม่ชุนเชียว
ชอฉึกฉักปูนปูน รถไฟวิ่งมาเสียงดัง ชอฉึกฉักปูนปูน ฉึกฉักฉึกฉักปูนปูน ชอเฉาก๊วย สีดำดำชอเฉาก๊วย นุ่มนิ่มจัง ชอเฉาก๊วย น่ากินอร่อยจัง วาย เพื่อนในจินตนาการของฉัน ชอชิง นี่คือพี่ชอชิงของผมครับ พี่ชอชิงไปต่อสู้จับหนู พี่ชอชิงไปเดินเล่นจับหนูครับ พี่ชอชิงปกป้องหนู
สนุกกับชอในวันนี้ แล้วรู้สึกชอฉลาด ชอเฉลียวมากขึ้นไหมครับ เดี๋ยวกลับมาสนุกกันต่อนะครับ
สวัสดีครับ พี่หมีครับ
สวัสดีครับ กระทิงตั้มครับผม
และวันนี้เราสองคนก็มาเจอกับน้องๆในช่วงภารกิจพาน้องออกมาเล่น
ภารกิจ
แน่นอนว่าเราก็จะมีความสนุกสนานเยอะแยะมากมายให้ซุปเปอร์ Fun น้ำนมได้มาพิชิตกันนะครับ
ครับผม
และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องไปทำความรู้จักกับซุปเปอร์ Fun น้ำนมทั้ง 3 คนประจำวันนี้เลยครับ
คนที่1ฟาสเตอร์ผู้ยึดวิถี slow life คนที่2ข้าวหอมเล็กพริกขี้หนู คนที่3เมย่าสาวน้อยแก้มยุ้ย ด่านที่น้องๆจะต้องพิชิตในวันนี้คือตะลุยเลข 1-10 ฝ่าเขาวงกตลึกลับ ซิกแซกมหากาฬ และด่านไฮไลท์ของเราในวันนี้คือชอฉีกทะลุมิติ และสุดท้ายพิชิตเนินสูงกดกริ่งเป็นอันจบเกม
ระวังและเริ่มได้
ไปเลยครับ
ออกตัวมาแล้วครับสำหรับซุปเปอร์ Fun น้ำนมคนที่1ก็คือน้องฟาสเตอร์แหมชื่อฟาสเตอร์แต่ออกตัวมาแบบเนิบๆเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆคลานเข้าสู่เขาวงกตลึกลับ จนหาทางออกมาได้เรียบร้อยแล้วฟาสเตอร์ก็งงๆเล็กน้อยครับจนถึงขนาดที่พี่กระทิงตั้มต้องมาช่วยวิ่งนำในภารกิจวิ่งซิกแซกเลยล่ะครับ มาที่ด่านไฮไลท์ของเราชอฉีกทะลุมิติ แล้วฟาสเตอร์ก็ฉีกจนทะลุมิติออกมาได้แหมเก็บกระดาษหนังสือพิมพ์มาให้ด้วยนะครับ
เราเรียบร้อย
เย้ เข้าที่ระวังไป
น้องข้าวหอมออกตัวมาแล้วล่ะครับค่อยๆก้าวครบทั้ง 1-10 เลยนะครับแล้วก็พุ่งตัวเข้าสู่เขาวงกตลึกลับ แหมท่าทางดูงงๆแต่ว่าก็ไปได้แบบไม่ติดขัดเลยนะครับน้องฟาสเตอร์มาเชียร์เพื่อนถึงขอบสนามเลยละครับในด่าน วิ่งซิกแซกมหากาฬนะครับ แล้วข้าวหอมก็มาถึงด่านชอฉีกทะลุมิติไม่มีปัญหาครับ วิ่งพิชิตเนินสูงมายังกริ่งและกด
ข้าวหอมอย่างสุดยอดแท็กหน่อยแท็กหน่อยแท็กกันหน่อย
เรียบร้อย
พร้อมแล้วเข้าที่
ระวัง
เริ่มได้
ซุปเปอร์ Fun น้ำนมหมายเลข3ของเราออกตัวมาอย่างรวดเร็วแหมรวดเร็วกว่าสัญญาณเริ่มอีกนะครับเนี่ยเข้ามายังเขาวงกตลึกลับแล้วล่ะครับหัวโขกเล็กน้อยแต่ก็ฮึบเอาไว้ได้ครับแล้วก็อ้าวไปไหนซะแล้วล่ะครับเนี่ยโอ้โห นี่งอนเขาวงกตของเราถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย น้องมาย่างงงเล็กน้อยนะครับแต่ก็กลับมาวิ่งซิกแซกต่อได้โอ้โหอ้อมสกว้างเชียว แล้วก็กลับมาที่ชอฉีกทะลุมิติครับซึ่งเป็นด่านไฮไลท์ของเราในวันนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยวิ่งขึ้นมายังเนินสูง
สวยหรือเปล่าแล้วก็มากดกริ่ง
กดกดกด
โอเค แท็กหน่อยแท็กหน่อยใครที่อยากจะมาเล่นกับพี่หมีแบบเพื่อนๆซุปเปอร์ Fun น้ำนมของเราเนี่ยนะครับก็สามารถส่งจดหมายมาบอกพี่หมีง่ายๆเลยครับว่าอยากเล่นด้วยกันแล้วก็เขียนชื่อที่อยู่ให้ชัดเจนนะครับแนะนำตัวมาเล็กน้อยก็พอส่งมาตามที่อยู่นี้เลยครับ
รายการขบวนการ Fun น้ำนมสถานีโทรทัศน์ไทยPBS เลขที่ 145 ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงตลาดบางเขน เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร 10210 หรือโพสต์เข้ามาทาง Facebook Page ของเรา ขบวนการ Fun น้ำนม
และสำหรับวันนี้หมดเวลาของพี่มีพี่กระทิงตั้มแล้วก็ซุปเปอร์ Fun น้ำนมทั้งสองคน อีกคน วิ่งหนีไปไหนเราก็ไม่รู้ครับพี่กระทิงตั้ม น่าจะเพลินไปหน่อยโอเคพวกเราขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
ชีวิต มีแต่สิ่งน่ากลัว กลัวกลัวกลัว ใครใครก็กลัว ทำผิด ก็กลัวโดนดุ เผลอเผลอแถมด้วยโดนตี ตอนกลางคืนมืดมืดก็กลัวผี ใครใครก็กลัว แต่เราต้องกล้า กล้ายอมรับความผิด กล้า พูดกล้าคิด ถ้ากล้าและไม่ต้องกลัว
แล้วถ้าเราเจอชอฉีดยาล่ะ
เวอใครๆก็กลัว
แต่เราต้องทำใจให้กล้า คุณหนุ่มบอกไว้
จริงด้วย ถ้าเราป่วยเราอยากหาย เราก็ต้องยอมฉีดยา
แต่หนูว่าไม่ป่วยจะดีที่สุด หนูยอมฉีดยา แต่ก็นานๆทีดีกว่านะคะ
เห็นด้วย ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ พวกเราไปก่อน สวัสดีครับ